อะไรอ่ะ
ซากุระ
<laughs> ต้นซากุระ มันคือดอกเฟื่องฟ้า
ซากุระ ดูดีๆสิ
ดอกเฟื่องฟ้าคักๆนี่แหละ
ท้องฟ้าอย่างนี้
<coughs> เช้านี้นะคะที่ อำนาจเจริญ วันนี้พี่จะกลับบ้านแล้วนะ
โอเคค่ะ
เอ้า
ไป2 วันก็มาเหมือนเดิมค่ะเอ้ยมาที่20ค่ะ
<laughs> พี่เจี๊ยบนะคะขนของมา พี่รู้สึกว่าปากแห้งอะ บักแตงโม
พี่เจี๊ยบหนูมีเพลงจะบอกให้พี่เจี๊ยบ
เรื่องอะไรลูก
บ่าวเดินอีสาวดังแมว
สาวปู
เอา
เพลงอีหลาจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเนี่ย
แม่ว่าดังแหมบเด้อ เมื่อคืนนี้หนูเก่งมากเลยนะ
ค่ะ
สุดยอดเยี่ยม
ว่าฝนว่าสันแล้วเมื่อคืนนี้
เอ้ยเปิดมาสินะ
มาตัวฟันนะเนาะมาฟันกับบ่มวย
เออเฮ็ดจังซั่นล่ะลูก
ดนตรีห้าวเนาะ
ถูกแล้วทำอย่างนั้นแหละมันถูกแล้วฟ้อนงามๆอย่างนั้นแหละ
อาจารย์นักดนตรีหน้ามันมากเลย
หน้ามันที่ไม่ทาแป้งใช่ไหม
ไม่ใช่ หน้ามันแบบ
อาจารย์นักดนตรีเล่นดีมาก
เล่นมันมาก หน้ามันมาก
ทำหน้าทำตาแบบมันมาก
อาจารย์นักดนตรีเนี่ยเป็นเด็กแม่สั่งได้เลยแม่คุมเชิงอยู่
เออ
เด็กแม่ทั้งนั้นเลยคุมเชิงทั้งนั้นเลยนะสั่งได้เลย
คุมเชิงค่ะ
บอกเลย
คุมเชิง
โอ้คุมเชิงคุมเชิงพูดผิดพูดผิดพูดภาษาไทยไม่คล่อง
อ๋อ
บอกว่าเล่นให้หนูดีๆนะแม่หนูสั่งมา แม่คุมเชิงแล้วโอ้ไม่ใช่คุมเชิง
คุมเชิงอ่ะ อันเมื่อคืนอะไรนะ เพลงพระเจ้าใหญ่ลือชัยน้องร้องว่าอะไรนะ
ทะลงเสีย
ตึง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 
ชีวิต ไม่ใช่อ่ะวันนี้
นี่
ชีวิต
หนูบอกว่าขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะวันนี้มันรีบมันก็เลยไปตึงบอดี้
ตึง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 
หนูก็เลยจะพูดมันขึ้นมาเลยชีวิตมันแย่ขึ้นเลยนะ
ชีวิต
ชีวิตมันแย่หาทางแก้บ่ไหว
ชีวิตเลยกู
อันนี้ของฝากจากหลวงตานะคะ
เรามาหาเรามาเป็นเด็กวัดเราไม่อดตาย
เต็มเลย
เอ้ย
ถ้าไม่เกือบเลือกกิ่งเดียว
ไม่รู้
เอาไปตากได้ไหมลูก พออยู่บ้านเอาไปตากด้วยมันจะเหม็น
อยู่ไหน เกิดอีกทีนึงอยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไป
บ่าวเดินที่สาวดังเม
เราจะไปที่วัดอำนาจกันนะคะ วาย
ว่าวน้ำอายอายบ่มอง
โอ้
มีคนบอก มาแตงโมปาติ
ถึงแล้วนะคะ ธิดาลาว พี่จะเจอผู้บ่าวพี่อีกไหมอะ
นี่สิ
แม่นะ แม่บอกน้ำเด้อบัดนี้ มีเคยรุ่นนี่นากลัว
น้องจะเดินขึ้นหลังคารถ
ผู้บ่าวพี่ไอ้ตัวบักแก่เลยเนาะ
มีเรือเป็ดไหม
มีด้วยเหรอ
มีสิ
ตรงไหนอะ
นู่น มีไปได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้น
โดนเข็มไปแล้ว
นั่นไงตรงนี้อ่ะตรงนี้ที่เราร้องเพลง
สดชื่นเลยนะคะ
ทำไหน
นี่ตรงนี้คือตรงที่เรามาถ่ายเพลงฝากใจใส่สายลมนะคะ อุ้ยดอกไม้ที่ดาดอกไม้ตอนเรามามันยังไม่อันนี้ขนาดนี้เลย
บานให้เลย จิตใจดำจิตใจขาว
อันนี้พุ่งเต้น
ฮะ
เอาดอกที่มันสุกแล้ว
ในกบยังอยู่ไหมกบ นี่ไงกบยังอยู่อยู่เลยนี่
ไปแล้ว
นี่
เอาไป
อ๋อ
ถ้าอยากเจอห้างที่ร้านอยู่
อุ้ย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 ดา เต็มเลย
มันจะวิ่งมาหาเราเลย เพราะมันจะว่าเรามาเจออาหารมัน
เหรอ
ได้จับได้ด้วย
อุ้ยมันมีอาหารให้มันไหมล่ะ
นี่สิแล้วมันก็ซื้อไป แต่
อุ้ยนี่ไงเป็ด นี่ไงเป็ด ทำไมพี่ไอไม่เห็นอ่ะตอนนั้นน่ะ
น้องจะเล่าอะไรให้ฟัง น้องติดจากพระ น้องกับพระแต่ที่น้องก็จะเอามาใส่หัวอย่างนี้แบบนี้ทุกคนมาขอจับมือน้องจับมือน้องเป็นคน
ใช่ เออ
เป็นคนเต้นนะผู้ชายมาขอจับมือน้อง
อ่า
น้องก็เลย ลุง
<laughs> ว่ายแล้วก็อุ้ยมีมันต้องมีคนมาไหมอ่ะหรือว่าเราขึ้นได้เลยเหรอ
ได้เลยหลวงพ่ออนุญาต
20 บาทนี่
ไม่หลวงพ่ออนุญาตตอนนั้นน้องมาว่า
เราจะขึ้นไม่ได้นะถ้าเราลงไปแล้วน่ะ
ได้
ไม่มีคนมา ประคองเรือเรานะ
ประคองเองนี่เลย
ธิดาเคยแล้วเหรอ
เคยจะเล่นอยู่ที่มาก่อน
ใครมาประคองเรือให้อ่ะ
ประคองเอง
แล้วก็ขึ้นเอง เอาใหม่
เอาลำไหนดี ลำไหน
นี่เอาอันนี้นี่
เนาะ เปิดเชือกก่อน ไม่กล้าอะไรนะ
ถามพ่อภูหรือยังว่าจะมานี่
ก็บอกพ่อแล้ว
บอกพ่อว่ายังไง
บอกว่าโอเคแต่อย่าไปนานนะ
บอกพ่อว่าไปปั่นเป็ดเหรอ
ปั่นเรือเป็ดในวันนี้
ไป
นะ จับให้ก่อนลูกจับให้
มันเปื้อนอะที่ไอ้แสงกีขาว
จับให้ก่อนเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้บริการดีแท้
เด็กขี้เนาะ
เอาไปแล้วไปแล้วเซ็ตเซ็ต
รีบขึ้นมานะ
อุ้ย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 
กลัวไหม
ปลอดภัยไหมเนี่ย
ไม่มั่นใจ ไม่มีซูซีบด้วย
นั่นน่ะสิ โอ้ยด่าเกลื่อน
เฮ้ยอย่าไปทางนั้นสิ ไปข้างหน้าดิ เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
เจ๊จะพาเลี้ยว เฮ้ย เดี๋ยวบังคับก่อน ไม่ต้องบังคับ เชือกเชือกเชือก เสร็จปุ๊บ ถอยทีนี้ถอย โอ้ย พอก่อนพอก่อนเดินหน้า ไปแล้วเลี้ยวแล้ว
โอ๊ยเหนื่อย
เออ <laughs> คือปันเร็วแท้
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
นี่ตรงนู้นมันจะไปถึงไหนอ่ะ
โอ้ไกลนะ
เหรอ
แต่สนุกด้วย แต่เป็นคนปั่นนะน้องจะเป็นคนนั่ง
เอ้าก็สบายเถอะ
เหนื่อยอ่ะ ลึกไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอ้มีหลายเรือนะคะเราต้องเลือกเรือดีๆ <laughs> พี่ดาหันมายิ้มหน่อย โอเค อุ้ยมีอันนี้ด้วยมีสีม่วงด้วย
ก็เห็นแล้วน่ารัก
เราไปได้เหรอตรงนั้นอ่ะ
ได้
เคยไปแล้วเหรอ
ไม่เคยหรอก
อ้าว
หลวงพ่อว่าไต่ไปได้เลย
หลวงพ่อบอกเหรอคะ
ใช่ตอนนั้นน้องมาก็แบบนี้ เล่นได้เลยนะ ขับไปตรงนั้นน่ะสวย โอ้ยมีปู่พญานาคด้วย
อืมอ๋อเป็นถ้ำตรงนี้เป็นถ้ำนะคะ
เชื่อไหมลึกมากเลย
อ้าว กลับกันเถอะเรา
อย่าเพิ่ง
โอ้เราไม่รอดใต้สะพานนะ
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
พอแล้ว
ที่ปู่พญานาคเลย
พี่จะพากลับเรือนะทีนี้
อย่าเพิ่ง
มันอันตราย
เสียวอยู่นะ
ปกติมันต้องมีชูชีพอะนั่งแบบนี้นะ ชืบเปล่าเลี้ยว เขาจะมานั่งหรือเปล่า
เรื่องของเขาสิ
เขาจะมานั่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย VIP ซ่อนซะเนาะ
แม่เจี๊ยบลงมาเล่นด้วยกันสิคะ
แม่เจี๊ยบอยู่ข้างบนนะคะ
เราจะไปรับเอานะ
ไป
นี่มันมีที่แม่เจี๊ยบนั่งอยู่
โอ้ยซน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 
ไม่ซนมากับมือสมองนะนี่ คะ ไม่ลึกค่ะ เป็นน้ำคลอง ประมาณ800 กว่าเมตรเองค่ะ
ปาด800 กว่าเมตร
ลึกมา 800
อ๋อพี่เอจะบังคับให้มันผ่านตรงนี้ไปนะ
กว่าเมตรลึกไหมพี่ไอ้
ลึกสิคะ
ลึกแค่ไหน
โอ้ยลึก ไม่ ลึกเติบแล้ว
ลึกมากเลยใช่ไหมคะ
เซ็ต ไปเลี้ยวมานอนมือนี่ เราจะไปจอดที่ท่าเรือกันนะคะ
ชีวิตมันแย่
ตึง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 
ชี วิตมันแย่
ตลาดท่าน้ำวัดอำนาจ สามารถมาเที่ยวได้นะคะที่วัดอำนาจอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็หลวงพ่อใหญ่ค่ะ พระเจ้าใหญ่หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ไม่ใช่
แม่เจี๊ยบมารับแล้ว แม่เจี๊ยบมารับแล้ว
เดี๋ยวพี่จะพาลิงเข้าท่านะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วต้องถอยด้วยนะ จืดถอยถอยถอย นี่ ชิดเลยเห็นไหมน่ะพี่เก่งไหม
เก่งอยู่นิดนึง แม่เจี๊ยบมารับแล้ว เฮ้ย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 กลัว
มา
ไม่เอาอ่ะกลัว
มาพี่จับไว้แล้ว โอ้ย
อุ้ยเปื้อนเลย
อ้าว
เปลี่ยนเรือเปลี่ยนลำ
นี่นะคะบรรยากาศวันนี้ อ้าวมัดด้วย เดี๋ยวพี่เปื้อนปะ เปื้อนไหมอ่ะ
ไม่เหลือ
เอา
ไม่เปื้อน มารับแล้ว
เพิ่งปั่นเสร็จเมื่อกี้ค่ะ เพิ่งปั่นเสร็จเมื่อกี้
ใครจะมาด้วยไหม ใช่
เป็นเด็กเรือ ไป นี่ค่ะก็ บรรยากาศมาชมที่วัดอำนาจ อ้าวสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีก่อนด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ